นะครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ วันนั้นทดสอบไปแล้วนะครับ วันนั้นทดสอบไปแล้วพอดีลูกค้าพี่ลูกค้าแกสั่งแบตเตอรี่เพิ่มนะครับ ก็คือวันนี้จะเอามาบินทดสอบ แบตกับชุดไฟของแกนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับเดี๋ยว มาดูตัวสเปคของตัวแบตนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแบตสามเซลล์สองพันสองนะครับ เก้าสิบ ซี นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูการประกอบนะครับ การประกอบด้านในนะครับ ด้านในอย่างนี้นะครับ จะมีสายตัวรัดนะครับ วันนั้นรีบนะครับ ไม่ได้แจ้งรายละเอียดนะครับ อย่างนี้นะครับ เวลาจะใส่แบตนะครับ ให้ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นเป็นแบตใหม่นะครับ สายอาจจะยังแข็งๆนิดนึงนะครับ ดันเข้าไปให้สุดนะครับ เพราะว่ามันจะมีตัวล็อกที่ผมทำล็อกไว้อยู่ ดันเข้าไปให้สุดนะครับ ดันเข้าไปให้สุดเลยนะครับ แล้วนะครับใช้สายรัดแบตนะครับ ตรงนี้รัด นะครับ อย่างนี้นะครับ ไม่มีหลุดแน่นอนนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลืมนะครับ เดี๋ยวลืมก่อนก่อนขึ้นบินนะครับ ควรจะเช็คนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าค่าไฟที่ตัวแบตนะครับ เป็นแบตใหม่นะครับเพิ่งชาร์จนี่นะครับ เซลล์ที่หนึ่งนะครับ สี่จุดสอง เซลล์ที่สอง สี่จุดหนึ่งเก้าห้า นะครับ นี่เซลล์ที่สามก็ สี่จุดหนึ่ง เป็นค่ามาตรฐานนะครับ นี่โดยรวมค่าโดยรวม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบสองจุดห้า นะครับ อ่ะ แล้วนะครับ เปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูแล้วก็เสียบสายนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ การเก็บสายนะครับ สายตัวนี้ผมเก็บไว้ให้แล้วนะครับ ใช้สายรัดเก็บไว้ให้แล้ว ในการประกอบในการเสียบแบตก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ดันให้สุดเลยนะครับ ดันให้สุดแล้วก็ใช้สายรัดนะครับ ส่วน ซี จี นะครับ ส่วน ซี จี อ่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงอลูมิเนียมดามนะครับ ซี จี แต่ปกติผมจะเผื่อ ซี จี ไว้ให้ทุกลำนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นมาตรฐานนะครับ ไม่ควรให้ก้มจนเกินไปหรือแหงนจนเกินไปนะครับ ซี จี จะอยู่ประมาณนี้นะครับ คือให้เครื่องบินได้ระนาบนะครับ จะดีที่สุดนะครับ ตัวนี้ผม set up ไว้ประมาณนึงแล้วนะครับ ก็คือจะมาบินทดสอบนะครับ บินทดสอบชุดเอ่อชุดไฟกับแบบที่พี่ลูกค้าแกสั่งนะครับ เพราะว่า แบบเพิ่งมาถึงนะครับ เพิ่งได้มีเวลานะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลืมนะครับ ก่อนขึ้นบินนะครับ ก่อนขึ้นบินทุกครั้งนะครับสำหรับ นักบินมือใหม่นะครับ นักบินมือใหม่ที่เพิ่งจะ เริ่มมาหัดบินหรือจะหัดเล่นนะครับ ต้องทำความเข้าใจนะครับ เวลาเสียบแบตอะไรเรียบร้อยนะครับ เราควรเช็ค flight control นะครับ ซ้ายขวานะครับ aileron ซ้ายขวานะครับ ขึ้นลงนะครับ ซ้ายขวา ทำไมต้องเช็คนะครับ ต้องเช็คนะครับ เพราะว่า ในกรณีที่บินขึ้นไปแล้วเครื่องบินเรามีปัญหานะครับ มันจะทำให้เครื่องบินเราร่วงได้นะครับ ควรเช็คนะครับ ก็คือซ้าย ฝั่งซ้ายต้องยกนะครับ ยกซ้ายฝั่งซ้ายยกนะครับ ฝั่งขวามันจะลง ยกขวา ขวาจะขึ้นนะครับ ซ้ายจะลง ส่วน up down นะครับ up ตัวนี้จะขึ้นนะครับ down ตัวนี้จะลงนะครับ ส่วน rudder นะครับ ซ้าย จะปัดมาทางซ้ายนะครับ ขวา จะปัดมาทางขวานะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก่อนขึ้นบินนะครับ ตัวมอเตอร์นะครับ ควรจะ เช็คนะครับ พอเราเช็ค flight control อะไรเสร็จนะครับ อย่างนี้นะครับทำงานปกตินะครับ ไม่ติดไม่ขัด ให้มาเช็คตัว speed control นะครับ กับมอเตอร์ก็คือ เร่งนะครับ เร่งเร่งเร่งให้สุดนะครับ แล้วแล้วแช่ไว้ประมาณสักห้าถึงสิบวินะครับ เพื่อเช็คว่ามันมีอาการ เบรกไหมนะครับ เบรกไหม speed ร้องไหมนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ หรือจะเอาให้ชัวร์นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็คือถ้าเป็นอย่างนี้คือพร้อมบินนะครับ ไม่มีปัญหา ตัวนี้อาจจะแรงนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวค่าแบตมันจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ C peak สุดแล้วนะครับ peak สุดๆที่ เก้าสิบ C นะครับสำหรับเทรนเนอร์นะครับ คือเหลือเฟือนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูการบินกันนะครับ เดี๋ยวจะวิ่งไปด้านนู้นนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้บินบินหวือหวาอะไรมากมายนะครับ จะบินเช็ค flight control กับ แบตเตอรี่เฉยๆนะครับ นี่นะครับ แบตค่อนข้างแรงนะครับ ถือว่าแรงนะครับก้อนนี้ นี่นะครับ บินไม่ช้ามากนะครับ บินช้าๆ นี่นะครับ ตามสไตล์เครื่องบินเทรนเนอร์นะครับ มีนกด้วยครับวันนี้ อาจจะมีลมนิดนึงครับวันนี้อาจจะบินยากนิดนึงนะครับ แต่ก็สามารถบินช้าๆได้นะครับ บินมือเดียวได้นะครับ นี่นะครับ บินช้าๆเรื่อยๆได้นะครับ ในกรณีที่ ไม่ชอบผาดโผนนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะบินบินแบบเบาๆนะครับ เพราะว่าวันนั้นก็บิน test ไปรอบนึงแล้วนะครับ นี่นะ บินช้าๆนะครับ ส่วนคันเร่งนะครับ ไม่เยอะนะครับ รบกวนตากล้องขยับมานิดนึงครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวมาดู บินช้าๆนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวคันเร่งนะครับ ที่ผมใช้นี่นะครับ ไม่เยอะนะครับ นี่นะครับ บินมือเดียวได้นะครับ อย่างนี้ แต่วันนี้อาจจะบินยากนิดนึงครับ เพราะว่ามีลมนะครับ โอเคนะครับ ก็บินได้ปกตินะครับ ชุดไฟก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ที่ผมจัดไป ส่วนแบตถือว่าแรงนะครับ ต่อยอดได้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับคนที่จะเอาไปใช้กับตัว มอเตอร์ เค วี สูงๆนะครับ ใช้ได้นะครับ ตัวนี้รองรับได้นะครับ เก้าสิบ ซี เหลือๆครับผม นี่นะครับ บินช้าๆ บินช้าๆต่ำๆอาจช้ามากไม่ได้นะครับ เพราะว่าวันนี้ค่อนข้างลมแรงนะครับ มาเป็นช่วงๆเลย นะครับ ผ่านหน้าต่ำๆนี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กะว่าจะบินบินปล่อยมือคงไม่ไหวนะครับ วันนี้เพราะว่ามันลม อาการไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ นี่นะครับบินไปเรื่อยๆครับ อาจจะยาวนิดนึงนะครับวิดีโอตัวนี้ บินบินเช็ค flight control พื้นฐานนะครับ กับชุดไฟ นี่นะครับ บินช้าๆสวยๆครับผม นี่นะครับ เดี๋ยววนมาอีกรอบนึง นี่นะครับ ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับคันเร่งที่ใช้ตอนนี้ นี่นะครับบินช้าๆเอื่อยๆเลยนะครับ อาจช้ามากไม่ได้นะครับ เพราะว่าวันนี้มีลมนะครับ เพราะว่าเครื่องบินค่อนข้างจะเสียอาการนิดนึง ถ้าบินช้าเกินไป และอย่างหนึ่งคือมันเป็นลำของลูกค้านะครับ ความเสียหายของลูกค้าด้วยนะครับ วันนี้แค่เอามาบินทดสอบเปิดไฟชุดไฟนะครับ ก่อนจะส่งนะครับ ลำนี้ที่ลูกค้าแกยังไม่สะดวกรับนะครับ แกก็เลยยังไม่ได้ให้จัดส่งนะครับ ก็เลยสั่งแบบเพิ่มแล้วก็เอามาทดสอบชุดไฟให้แกอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ บินช้าๆนะครับ แนวประหยัดแบตครับ ประหยัดถือว่าประหยัดแบตนะครับ ชุดไฟที่ที่ผมจัดให้ นี่นะครับ สำหรับแบตแบตที่ค่า C สูงๆนะครับ สามารถบินได้ค่อนข้างจะ โอเคนะครับ บินได้นานด้วยนะครับ ถ้าบินบินในลักษณะนี้นะครับ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีบินได้นะครับ ตัวนี้หนึ่งก้อน สองพันสอง แบบสามเซลล์สองพันสองนะครับ ประมาณ สิบ นาทีขึ้นไปได้นะครับ ถ้าใช้คันเร่งอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ใช้ตอนนี้ อาจจะมี เพิ่มบ้างลดบ้างนะครับ ตามอาการของลมที่มัน มาเป็นพักๆนะครับ ก็คือถ้าบินอยู่ในลักษณะนี้ผมเคยบินได้ก็อยู่ประมาณสิบกว่านาทีอยู่นะครับ ก็คันเร่งไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวมาดูที่คันเร่งนะครับตากล้อง นี่นะครับ ไม่เยอะนะครับ ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันเร่งตัวนี้ไม่เยอะนะครับ สามารถ control มือเดียวได้นะครับ ถ้าถ้าลมมันนิ่งนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ บินบินประหยัดแบตครับ ตัวนี้ นี่นะครับ บินเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ บินไปแบบไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายครับ ถ้าถ้าวันไหนลมนิ่งๆนี่คือบินบินนิ่งกริบเลยครับ นี่นะครับ คันเร่งไม่เกินสามสิบนะครับ ที่ที่บินบินอยู่ตอนนี้นะครับ ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บินช้าๆนะครับ นี่นะครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบบินอะไรที่มันหวือหวานะครับ อาจจะมีเติมบ้างนะ นิดนิดหน่อยหน่อยๆนะครับคันเร่งเพราะว่ามันมีลมนะครับ อาจจะโดนลมพัดลมโบกบ้างนิดนึงนะครับ แต่เท่าที่บินมานะครับ ตั้งแต่เปิดคลิปมา ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เต็มที่ที่ผมเร่งนี่บินอย่างนี้ ยี่สิบห้า ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินนี้นะครับ บินบินไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ สิบนาทีมีให้เห็นแน่นอนครับ ถ้าบินแบบนี้ การันตีเลยนะครับ สิบนาทีมีให้เห็น ตัวนี้มอเตอร์ลืมบอกนะครับ เป็น สองสองหนึ่งเจ็ด นะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ใบเป็นใบเก้าห้า ครับ เป็นใบตรงนะครับ เก้าห้า ใบตรง speed สี่สิบ แอมป์ ของ Red Hobby นะครับ servo เก้ากรัมนะครับ เฟืองเหล็กทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวอาจจะเตลิดไปไกลนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันโดนลม เดี๋ยวจะบินมาต่ำๆ พอดีลมกำลังสงบครับ ลมกำลังนิ่งๆนะ จะช้าต่ำๆผ่านหน้าเลยครับ นี่นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ บินช้าๆเลยครับ ถ้าลมนิ่งๆ คือบิน ช้าๆประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คันเร่งนี่คือ บินสวยๆครับ บินได้นานด้วยนะครับ ชุดไฟเป็นชุดประหยัดนะครับ ประหยัดไฟนะครับ สำหรับเทรนเนอร์ตัวนี้นะครับ พร้อมชุดไฟรวมส่งอยู่ที่ สามพัน นะครับสำหรับใครสนใจสามารถสอบถามกันได้นะครับ รวมชุดไฟทดสอบให้เรียบร้อยนะครับ ก็คือได้ไปก็คือประกอบใส่กับตัว receive แล้วก็แบตเตอรี่ของลูกค้าบินได้เลยนะครับ นี่นะครับ หรือหากใคร สนใจนะครับ อยากจะส่งชุดไฟมาให้ประกอบให้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือเซตเซตกับชุดไฟรีโมทของลูกค้า ก็คือกลับไปก็คือบินบินอย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลยก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในการประกอบแล้วก็ส่งกลับนิดหน่อยครับผม ก็อยู่ประมาณนี้ครับ บินมานานแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวตอนลงเดี๋ยวจะมาเช็คตัวไฟที่ตัวแบตเตอรี่นะครับ ว่าหมดไปเท่าไหร่ที่ที่บินบินมานะครับ บินไม่เร็วนะครับ คันเร่งยี่สิบสามสิบนี่นะครับ ก่อนจะลงนะครับ เดี๋ยวจะลองอัดอัดร้อยผ่านหน้านะครับ ดูว่ากำลังไฟยังได้ไหมนะครับ นี่นะครับ นิ่งกริบนะครับ นิ่งกริบเลย เดี๋ยวบินผ่านอีกรอบนึงครับ เดี๋ยวจะอัดร้อยบินผ่านหน้า เพราะว่าลมกำลังนิ่งนะครับ นี่นะครับ นิ่งกริบนะครับ เดี๋ยวจะเป็นการบินหงายท้องนะครับ invert ในการบินหงายท้องนะครับ ควรใช้คันเร่งนิดนึงนะครับสำหรับใครที่อยากจะบินในท่านี้นะครับ ประมาณห้าสิบขึ้นไปนะครับห้าสิบถึงหกสิบนะครับ นี่นะครับ เป็นการบิน invert นะครับต่ำๆนะครับ นี่นะครับกำลังไฟเหลือเฟือนะครับ ตัวนี้ที่ผมจัดให้ นี่นะครับ เดี๋ยวผ่านหน้าอีกรอบนึงครับ บินเดี๋ยวจะ invert ผ่านหน้าต่ำๆให้ดูครับกำลังไฟถือว่าโอเคนะครับ บินมานานขนาดนี้ ยังที่จะได้อยู่นะครับ นี่นะครับ invert ต่ำๆนะครับ อาจจะบินยากนิดนึงนะครับสำหรับมือใหม่ท่านี้ นี่นะครับ นี่นะครับ ฟังเสียงมอเตอร์นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับหงายท้องควงสว่านได้หมดนะครับ เดี๋ยวตีลังกาให้ดูนะครับตีลังกา ดูความแข็งแรงของปีกนะครับ จุดยึดต่างๆนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ เอาอยู่แน่นอนนะครับ นี่นะครับ อ่ะ นานแล้วนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตลงนะครับ เพราะว่านี้เป็นลำของลูกค้านะครับ ไม่อยากจะบินนานนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวที่สาธิตให้ดูนะครับ ว่าชุดไฟที่ผมประกอบนะครับ กับการ setup ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อาจจะลงยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าวันนี้มีลมนะครับอ่ารอดนะครับ สวยด้วย <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดู มาเช็คไฟกันดูนะครับ ว่ามันจะเหลือเท่าไหร่นะครับ ที่บินบินไปนะครับ ก็ถือว่าลงได้ค่อนข้างโอเคนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูค่าแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวมาดูค่าแบตเตอรี่นะครับ ที่บินไป ว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ เหลืออยู่ประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามจุดแปด นะครับ เซลล์ที่หนึ่ง เซลล์ที่สอง สามจุดแปด เซลล์ที่สาม สามจุดแปด นะครับ โอเคนะครับ คือค่านี้เป็นค่าที่เหมาะแก่การเก็บรักษานะครับ คือในกรณีที่ไม่เล่นนะครับ สามารถเก็บได้เลยนะครับ ไม่ต้องชาร์จทิ้งไว้นะครับ นี่นะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราเล่นเสร็จนะครับ รอประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ค่าไฟตัวนี้มันจะขยับขึ้นมานะครับ อีกนิดนึงอาจจะถึงหกสิบนะครับ เพราะว่าแบตมันจะคืนตัวนะครับผมเป็นค่าที่เหมาะแก่การเก็บรักษานะครับ ในกรณีที่ไม่เล่นนะครับ จะเก็บไว้นะครับ เวลาจะเล่นก็เอามาชาร์จไฟใหม่นะครับ โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู เดี๋ยวถอดออกแป๊บนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ แบตตัวนี้นะครับ สองพันสองร้อย High Performance นะครับ เก้าสิบ ซี นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูที่ตัวนี้นะครับ ตัวมอเตอร์นะครับที่ใช้นะครับ สองสองหนึ่งเจ็ด นะครับ สอง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เค วี นะครับ โอเคนะครับ ส่วนใบนะครับที่แจ้งไปนะครับ เก้าสิบห้า นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ พร้อมจะส่งนะครับ แต่ลูกค้าแกยังไม่สะดวกรับนะครับ ก็คงจะเก็บไว้ให้แกก่อนนะครับ ก็คือชุดไฟนี้ทดสอบเสร็จแล้วนะครับ กับแบตเตอรี่นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ผ่านนะครับหากใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับลำพร้อมชุดไฟนะครับ เหมือนอย่างนี้นะครับลำพร้อมชุดไฟ สามพัน นะครับ สามพัน รวมส่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือจะ set up ค่าพื้นฐานไปให้นะครับ เป็นค่าพื้นฐานเหมือนที่ผมบินเมื่อกี้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะส่งชุดไฟ ชุดไฟ ชุดรีโมทมาให้ผมประกอบเซตให้ก็ได้นะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายในการประกอบแล้วก็ส่งกลับนะครับ นิดหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม